Zeiss Lens Vintage นะครับ ได้ภาพเหมือนถ่ายฟิล์มนะครับ ราคาไม่แพงครับ Zeiss Lens Vintage นะครับ มันได้ภาพเหมือนถ่ายฟิล์มเลยนะครับ ราคาไม่แพง เดี๋ยววันนี้เรามีเราเอาเลนส์พวกนี้มาลองถ่ายให้คุณดูว่าภาพมันออกมาเหมือนฟิล์มจริงไหมมันเป็นยังไงนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ คุณที่เพิ่งเข้ามาช่องนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ผมชื่อบัตนะครับ เรียกว่าบัดดี้ก็ได้นะครับทำงานวิดีโอ production อยู่ที่อเมริกานี่มา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับ แล้วก็ ทำช่อง YouTube นี้ขึ้นมานะครับสำหรับคนที่ชอบเกี่ยวกับวิดีโอ production โดยเฉพาะนะครับ ถ้าคุณชอบเกี่ยวกับ วิดีโอ production นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกล้อง ตัดต่อแสงสีเสียง หรือรวมไปถึงเทคโนโลยี หรือแม้กระทั่งไลฟ์สไตล์ของคนที่ทำฟรีแลนซ์อยู่ที่อเมริกาเนี่ยเขาทำยังไง อยากดูเบื้องหลังบ้างหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ ก็ subscribe ช่องนี้ไว้เลย คุณก็จะได้มีข้อมูลพวกนี้เอาไว้ชมนะครับ ส่วนใครที่ชอบเฉพาะเจาะจง อย่างเช่นคุณชอบเกี่ยวกับเรื่อง Final Cut คุณชอบเกี่ยวกับเรื่องมือถือ ตัดต่อบนมือถืออะไรพวกนี้เราก็จะมี playlist แยกเอาไว้นะครับ คุณก็สามารถที่จะเข้ามาชมเฉพาะเรื่องของคุณได้ไม่ต้องมา go through ทั้งวิดีโอเยอะแยะที่ทำไป นะครับ ก็ไปเฉพาะเจาะเฉพาะเรื่องได้เลยครับ เข้าไปดูเฉพาะเรื่องได้นะครับ ก็ subscribe ช่องนี้ไว้ นะครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง Zeiss Lens นะครับ ก็คือผมเคยไลฟ์ตัวหนึ่งแล้วก็คุยกันเรื่องเลนส์ ตัวนี้ไปแล้ว เซตนี้ไปแล้วนะครับว่า Zeiss Lens ตัวนี้ราคามันไม่แพง มันเป็น Vintage lens มันเป็น อ่ามันเป็นเลนส์ที่เก่าแล้วแต่ว่าดีมากๆนะครับ คุณภาพมันดีมากๆแล้วที่สำคัญคือราคาไม่แพง นะครับ แล้วคุณก็จะได้ภาพที่เป็นแบบ film look สำหรับคนที่ถ่ายวิดีโออยู่เนี่ยนะครับ มือใหม่ที่เพิ่งเริ่มมาถ่ายวิดีโอแล้วอยากจะให้เป็น professional มากขึ้นนะครับ ปัญหาที่คุณเจอก็คือว่าพอคุณถ่ายวิดีโอแล้ว ทำไมภาพมันเหมือนวิดีโอมันไม่เหมือนฟิล์มทั้งๆที่บางทีแล้วเนี่ย กล้องของคุณคุณถ่ายคุณก็ได้ความชัดหน้าชัดหลังเบลอเหมือนกับกล้องที่เขาถ่ายหนังเลย แต่ทำไมภาพมันออกมามันไม่เหมือนกันอะไรแบบนี้ ที่สำคัญเลยตัวสำคัญเลยมันก็คืออยู่ที่เลนส์ด้วยนะครับ และแน่นอนรวมถึงองค์ประกอบอื่นๆด้วยแต่อยู่ที่เลนส์ด้วย วันนี้เดี๋ยวผมจะเอาภาพที่ถ่ายจากเลนส์ทั้งหมดที่ สาม ตัวนี้มาดูนะครับ ติดค้างกันไว้นะครับสำหรับคนที่ถามเข้ามาบอกอยากดูภาพอันนี้ช่วยถ่ายให้ดูหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยว่าออกมาเป็นไงเดี๋ยวผมเอาภาพที่ถ่ายจากเลนส์สามตัวนี้เอามาให้ดูแล้วก็มานั่งคุยกันว่า มันเป็นยังไงหน้าตามันมันเป็นยังไงแล้วมัน มันได้ความ soft ความนวลอย่างไรบ้างนะครับ เอามาแชร์กันนะครับไปดูภาพกันครับ
ฮัลโหลแดง แกได้คุยกับจูนมันบ้างป่ะ เมื่อวานมันหายหัวไปไหนมาไม่รู้ทั้งวันเลยเนี่ย ที่ร้านก็ยุ่งยุ่ง ฝากบอกมันหน่อยได้ไหมว่าถ้าเกิดวันนี้มันไม่เข้ามานะ ก็ไม่ต้องให้มันมาอีกละ พี่คงจะต้องหาคนมาทำแทนแล้วเนี่ย เฮ้อมีลูกน้องไม่มีความรับผิดชอบเบื่อจริงเลยเนี่ย เอ้ามาแล้วแล้วน่ะ แกหายหัวไปไหนมา อยากจะหยุดก็หยุดเฉยๆซะอย่างนั้นแหละ ไม่คิดจะบอกกล่าวกันเลยหรือยังไง ฉันน่าจะไล่เธอออกจริงๆเลยนะ เธอจะมาทำเป็นเด็กเล่นขายของที่นี่ไม่ได้ ร้านฉันเสียหาย
ขอโทษจริงๆค่ะพี่ เมื่อวานหนูมือ emergency หาจังหวะโทรหาพี่ไม่ได้เลยค่ะ
แล้วโทรศัพท์แกหายหรือยังไง
เปล่าค่ะ ไม่ได้หายค่ะ
เป็นอะไร
คือเมื่อคืนก่อนทะเลาะกันกับแฟนนะคะ
แล้ว
คือทะเลาะกันเสียงดังมาก มันตีหนู neighbor โทร เลยโทรแจ้งตำรวจค่ะ เมื่อวานหนูต้องอยู่ที่ศาลทำเรื่องเอกสารวุ่นวายทั้งวันเลยค่ะ หนูเลย หนูมีเอกสารจากศาลมาด้วยค่ะ พี่อย่าไล่หนูออกเลยนะคะ
เออ ไม่ต้องห่วงนะ พี่ไม่ไล่เธอออกหรอก แล้วพี่ก็จะไม่บอกใครด้วย ไม่ต้องกลัวนะ
เป็นไงครับ ก็พอจะมีไอเดียบ้างแล้วนะครับ ว่าไอ้เลนส์เนี้ย มันแบบว่า มันสวยงามขนาดไหนพอถ่ายออกมาแล้วนะครับ ก็หวังว่าคุณจะชอบนะฮะ แล้วก็มีไอเดีย แล้วก็ถ้าสนใจอยากจะจับ หาซื้อหากันมันก็ยังเป็นหลักร้อยอยู่นะร้อยเหรียญอยู่นะครับ แต่ว่า ทำการบ้านเยอะๆเวลา search เพราะว่าราคามัน range มันกว้างมาก มันจะไม่ใช่แบบว่าเลนส์ตัวนี้ประมาณ สี่ร้อย ก็จะทั่วไปก็จะขายประมาณ สี่ร้อย ไม่ใช่ เนื่องจากเป็นวินเทจเก่านะ บางคนก็จะขายถูกถูกบางคนก็จะแบบอุ๊ยกำลัง popular ขายแพงเลย อะไรแบบนี้นะครับ เพราะนั้นก็ลองค่อยๆหากันนะครับ เพราะว่ามันไม่มีขายใหม่แล้ว มันก็ต้องหาของ use กันมานะครับ แต่เลนส์พวกนี้ใช้แล้ว ชอบเลยรักเลยนะครับ ก็สำหรับคนที่เข้ามาชมถึงตรงนี้แล้วฝาก subscribe นะครับ หรือมีคำถามอะไรอยากรู้เรื่องอะไร คอมเมนต์กันเข้ามา ทักทายพูดคุยกันเข้ามานะครับ ผมอ่านเกือบทุกคอมเมนต์นะครับ อ่านหมดนะครับ แล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
Looking at me, boy, you're looking at me, girl. You're looking at me, keeping that love, but you're looking at me. I keep it red, but they keep it coming. Nothing that bad, I can do you no harm. But if you're gonna make me mad, no, don't ever make me mad. 'Cause if you're gonna